ดีค่ะวันนี้เดี๋ยวหนูเนี่ยจะรีวิวช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่ฟรุตตี้ช็อกโกแลตสไตล์ฟองดูใช่ไหมคะพี่กู๊ด
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาแกะกันเลยค่ะพี่กู๊ดแกะค่ะ
หนูแกะเอง
แกะเอยค่ะ
ตรงนี้นะ
จ้ะโอ้
ไกลไม่ได้หรอก
อ่ะค่อยๆนะค่อยๆอ่ะลองดูซิ
ตรงไกลผมมันมีสอง
อันนี้คือเราซื้อมาจากเซเว่นนะคะราคาเท่าไหร่ไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
อ้าวอ้าว
มันเป็นอ่ะเดี๋ยวนะ
อู้
อันนี้คือคุณค่าทางอาหารจะเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วดูข้างใน
แล้วดูข้างในมีอะไรบ้าง
เอา
ผลไม้มันเหมือนซึมแล้วไหม
หนัง
ชิมแล้วอ่ะ
อ่ะเอาค่อยๆแกะพี่กู๊ด
อันนี้สตรอเบอรี่เหรอ
อ่ะค่อยๆแกะ
ว้ายช่วยด้วย
อ่ะค่อยๆ
ช่วยด้วย
ค่อยๆแกะนะมันก็จะเลอะหน่อยนะ
น่าจะเยอะน่าดู
เยอะไม่เลอะไม่ใช่เยอะ
บุกอยบุกอย
อ้าว
เลอะปะเตอะ
นี่อะไรเนี่ย
แกะยาก
ค่อยๆนะ
มันติดได้ไงอ่ะแต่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 
ใจเย็นๆ
แกะยาก ดูดิมันมีสตรอเบอรี่
ไม่เดี๋ยว
แต่มันมี
มัดเมลโล่ แล้วก็
ลูก
เอ่อกล้วย
กล้วย
เออ ก็จิ้มกับช็อกโกแลตอ่ะลองจิ้มดูค่ะ
จะจะจะเอา
ลองดู
แก
มันเมลโล่
อ่ะ
แกหน่อย
ค่อยๆค่อยๆอ่ะใจเย็นๆอ่ะ
ชิม
เป็นไงพี่เกณฑ์
อะไร
อร่อยอ่ะหนูกินดิ เป็นไง
นี่แหละรสสตรอเบอรี่
เออ อร่อยไหมอร่อยไหม
สตรอเบอรี่มันกระจายตัว
พี่ก๊าบอกอร่อย อร่อยใช่ไหมเออ เป็นผลไม้จิ้มช็อกโกแลตฟองดู
โอ้โหกินกันใหญ่เลย
ซื้ออยู่ในเซเว่นซื้อมาเซเว่นมากลางวันกะว่าจะกินแล้วลืม เลยเอาให้เด็กกินแทน
โอ้โห
เออชอบไหม
ชอบเลยเปรี้ยว
เออ เนี่ยไม่ไม่ไม่กี่บาทเองรู้สึกจะยี่สิบเก้าหรือสามเก้าจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องดูราคาอีกทีนึงลองไปหาดูกันดูนะคะในเซเว่น
หนูอยากกินกล้วยมั่ง
นี่นะคะ อันนี้นะหน้าตาหน้าตามันคือแบบนี้นะคะลองดูแต่ว่ามันคือแบบนี้
เป็นเป็นเนื้อโกโก้อะ
เออเหมือนโกโก้ใช่ไหมคะ
หนูคิดว่าเขาจะมาเป็นถุงแล้วก็ให้ราด
นั่งดีๆเก้าอี้ไปไหนไม่นั่งเก้าอี้
ให้จิ้มจริงๆฟองดูมันคือต้องจิ้มอย่างนี้แหละถูกแล้ว
ไหนเก้าอี้อยู่ไหน
หนูคิดว่ามันต้องเป็นถุงแล้วก็ราด
ฮะ นะเก้าอี้มานั่ง
ตรงนู้น
อืม
แล้วนั่งนี้เสียอดขาเสียนั่งดี
โอเคถ้าสิบคะแนนให้คะแนนเท่าไหร่คะ
เก้าค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่คะเก้าเต็มสิบเอ้ยสิบคะแนนให้เท่าไหร่คะอันนี้ ให้
ก็เต็ม
อ่ะเก้าเต็มสิบนี่ให้เท่าไหร่คะ ให้เท่าไหร่คะ
ให้ให้หนึ่งพอ
ๆให้รอ
ไม่อร่อยเหรอหนึ่งอ่ะ ก็ไม่อร่อยอ่ะเด็
เปรี้ยวเกินก็ก็มันมันมันมีสตรอเบอรี่
เปรี้ยวเกิน
หนึ่งก็ก็เท่ากับหนึ่งพันอะ
กระจายตัวหมดเลยอะ
โอเคเอาหมดเกลี้ยงอะไม่อร่อยเลยแต่หมดแล้ว ดูเลียมือกันแล้วนะคะเรียบร้อยอ่ะโอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย